เปิดด้วยเสียงเรียบๆแต่มี suspense คุณเคยสงสัยไหม ว่าคำขอสุดท้ายของคนไข้หนึ่งคน อาจพาคุณไปสู่สิ่งที่เหนือจินตนาการ นี่คือเรื่องราวของพยาบาลสาวคนหนึ่ง เธอคิดว่าคำขอของคนไข้เป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่เธอเจอ มันเกินกว่าที่เธอจะเชื่อได้ คืนหนึ่ง เธอเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วย บรรยากาศเงียบสงัด ไฟนีออนส่องแสงจางๆ อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นยาฆ่าเชื้อและความชื้น คำขอของคนไข้ถูกพูดออกมา ด้วยเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น ช่วยฉันทำสิ่งนี้ก่อน จะจากไป พยาบาลสาวลังเล แต่ใจของเธอเต็มไปด้วยความเมตตา เธอจึงยอมทำตามคำขอ แต่สิ่งที่เธอเห็นหลังจากนั้น มันทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ร่างใต้ผ้าขาวเริ่มขยับ แสงรอบตัวหมุนวนอย่างผิดธรรมชาติ และเงาร่างแปลกๆปรากฏขึ้น ราวกับโลกทั้งโลกกำลังหมุนรอบตัวเธอ เสียงกระซิบเบาๆเริ่มดังรอบตัว เรียกชื่อเธอ สัมผัสของมือเย็นเฉียบ และแรงดึงบางอย่างที่เธอไม่อาจต้าน ทุกอย่างรอบตัว ไม่ใช่โลกที่เธอรู้จักอีกต่อไป ร่างของเธอเริ่มรวมเข้ากับแสงและพลัง รับรู้ทุกความคิดความทรงจำและความรู้สึกของร่างอื่นๆ ชายชราผงกศีรษะให้เธอเบาๆ นี่คือบ้านใหม่ของคุณ บ้านที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ ความกลัวค่อยๆหายไป เหลือเพียงความสงบและความเข้าใจ ร่างของเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็น และในที่สุด เธอก็รับรู้ว่า นี่คือจุดจบของโลกเดิม และจุดเริ่มต้นของการมีอยู่เหนือความเข้าใจ คุณกล้าตามเธอไปจนถึงที่สุดไหม ลองคิดดูว่าถ้าเป็นคุณ คุณจะกล้าเผชิญกับสิ่งที่เกินกว่าความจริงหรือไม่